ค่ะผู้ชมมังงะเกมเมอร์วันนี้เราจะมาทำว่างมากซีรีส์ EP ที่ 1 เราจะมาอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ แต่จะไม่ได้หรอกว่าอันไหนมีคอมเมนต์บ้างเดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บนึงนะคะ มาเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะคะว่าคลิปแรกของเราคือเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่ 1 1 1 เห็นปะ อ่ะคอมเมนต์นี้นะคะก็บอกว่าติดตามเพราะเรื่องนี้ก็จะกดไลค์ก็กดติดใจไว้ก็คลิปแรกๆมันก็จะกดไลค์ให้ตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะเราขอหาคำถามต่อไปเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปเลยนะคะ โอเคเราเจอแล้วเป็นเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่ 4 ค่ะ โอเคอ่านเลยนะคะ ขอตอนที่ 29 นะ ทำให้หน่อยต่อไปค่ะ อยากดูตอนที่ 29 อ่ะทำตอนต่อไปหน่อยนะ รอดู สนุกมากเลยครับ อยากดูตอนที่ 29 อ่ะ
ที่เราลงคลิปบ่อยๆเพราะว่า <laughs> อย่างนี้แหละค่ะ
ช่วงนั้นเราตอนช่วงนั้นเราลงคลิปบ่อยๆเพราะว่ามีคนขอตอนที่ 29 แล้วเราจะทำวันพุธไง แล้วพี่คือเราเป็นคนที่รีบมากก็เดี๋ยวหาคอมเมนต์ต่อไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเจอแล้วนะคะ ก็เป็นเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่ 7 นะคะ
เราไม่ได้ว่างนะพลอย
คอมเมนต์นี้บอกว่าต่อไหมครับ สนุกดีอ่านเองตลอดเลย
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เราไม่ได้ว่างนะคะ เราไม่ได้ว่างเลย
คือมันมีเรามีนะอะไรอะรักต้องกัด EP ที่
รักต้องกัด
7 กับ EP ที่ 8 แต่ตอนแรกอะอัดไปแล้วแต่
ข้อมูลเต็ม
เกิดขัดข้องอะไรประการหนึ่งค่ะ ก็เลยยังไม่ทำเนาะหาคอมเมนต์ต่อไปเลยไหมคะ
ค่ะ เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่
โอเค ชายล้วน EP 8 กับ
8 กับ EP ที่ 9 นะคะ
โอเค เวซีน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 เชียร์คู่นี้ แต่เราอะ
ชอบเชียร์
เชียร์ ชุนกับซีนนะคะ
ทุนซีน
คือเราอะเชียร์สองคู่เลยคือเวกับซีนกับชุนกับซีน เพราะเราไม่แน่ใจว่าใครอะเป็นพระเอกเนาะทุกคนตอนที่ทุกคนดูกับพวกเราเนี่ยก็จะแบบว่าเฮ้ยสรุปใครเป็นระหว่างเวกับชุน
ใช่ แต่บางคนก็อาจจะคิดว่าคนนี้เป็นพระเอก ไม่เหมือนเรา
ใครคิดว่าชุนเป็นพระเอกก็กด1ค่ะ ใครคิดว่าเวเป็นพระเอกกด2ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ต่อไปค่ะจากช่องอีจู เก่งมากค่ะ ผู้ติดตามเยอะมากไล่ตามเราแล้วก็คือ
ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ
ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ
เสียงพัดลมนะคะ ดังเชียว
เสียงไฟลมเหรอคะดังเชียว
ดูการตอบกลับของเรา
กับก็คือน้องเล่นเกมค่ะแล้วอ่านมีเสียงพัดลมด้วยก็จะให้ตัวเองแล้วก็ นะคะโอเค
ดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยค่ะ
ต่อไปจะละค่ะ เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่ 11 ถึง 12
ยังไม่ได้กดไลค์ให้ตัวเอง
โอเคนะคะก็ชอบมากแล้วก็ชอบค่ะ
โกง
ก็ตอบกลับหนึ่งรายการก็คือขอบคุณค่ะ คือเหมือนแบบว่า ตอบกลับตัวเองหรือเปล่าเนี่ยคนเดียวกันเลยคนเดียวกันเลยหาคอมเมนต์ต่อไปกันเลยค่ะ ดีไหม
ดีค่ะ
โอเคเราเจอแล้วค่ะ เป็นเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่ 17 นะคะ โอเค พี่เป็นชายหรือหญิงหรอครับเสียงเหมือนทั้งสองเลย ผู้หญิงค่ะแอดมังงะเกมเมอร์เรื่องนี้สนุกมากครับ แค่ติดติดขัดขัดหน่อยตอนล่าสุดเพิ่งลงต้องรอ ภาค2อีกอย่าลืมทำนะครับภาค2อ่ะ
อันนี้เขาเพิ่ง คอมเมนต์มาไม่กี่วันนี้เองนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ย2 วันที่ผ่านมาคือเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ดัดเสียงเอานะคะ
ใช่ค่ะ
พูดขนาดนี้คิดว่าเป็นผู้ชายก็คงแปลกนะคะทุกคน
<laughs>
หาคอมเมนต์ต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะเรามาอ่านคอมเมนต์นี้กันเลยนะคะก็บอกว่าเคยอ่านแล้วมันอัพได้33ตอนแล้วเดี๋ยว
ทำไมเราเห็น
ทำไมเราไปดูในเว็บมัน31ตอนนะคะโอเค
เขาอาจจะใช้ตังค์ซื้อ
ไม่ใช่ดิ มันมีแค่นั้นจริงๆเดี๋ยวตอนท้ายคลิปให้ดูนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปกันโอเคต่อไปนะคะเป็นเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน
ใช่ค่ะ
EP ที่25ถึง26ค่ะ คอมเมนต์นะคะก็บอกว่าต่อนะต่อต่อแล้วก็ส่งแบบว่าหัวใจมานะคะก็ แล้วก็ส่งหัวใจมาอีกโอเคแล้วก็ลองหาต่อกันเลยโอเคเราเจอแล้วเป็นเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่27ค่ะ ก็คือต่อนะอยากดูสู้ๆนะเย้แล้วก็ตอบกลับว่าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็บอกได้นะคะต่อไปกันเลยมาแบบติดๆกันเลยเป็นเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่28ค่ะคือมีคนชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะคะต่อแล้วนะคะอยากดูตอนที่29แล้วมี TikTok หรือเปล่าเคยบอกไปแล้วนะคะเรื่องอะไรอะ เปิด TikTok ใครอยากรู้หรืออยากเห็นหน้าเรานะคะก็สามารถไป search ใน TikTok ได้เลยค่ะ มาแบบติดๆอีกแล้วเป็นเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่29คือเรากลัวติดลิขสิทธิ์ไงตอนที่ล่าสุดเราก็เลยเขาเรียกว่าอะไรอะ แปะรูปแอดแล้วก็เขียนคนนะแล้วก็เขียนชื่อนักเขียนลงไปด้วยลงอาทิตย์ละตอนก็คือวันพุธนะคะ มานี่ เหลือพุธนี้สินะเราคงต้องรอแล้วล่ะ สนุกไหมคะทุกคนเราจะลงทุกวันพุธนะต่อไปค่ะลงอีกอีกสนุกมากมากมากเลยล่ะ มาเร็วๆนะ EP 30รอดูอยู่นะชอบช่องนี้มากเลยเอาอีกตอนที่30หลักครับผม รอวันพุธค่ะมันเอาวันพุธค่ะ
ไปดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยค่ะ
โอเคนะคะเป็นมังงะเรื่องใหม่ที่เราทำก็คือรักต้องกัด EP ที่1นะคะโอเค ดูแล้วชอบมากเมื่อไหร่จะทำเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนหรอครับสนุกมากค่ะอันนี้เราก็ตอบไปแล้วนะคะว่าพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าเราออกมาเมื่อ1
ดู
สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ต่อไปรักต้องกัด EP ที่2ค่ะก็เขียนว่าสนุกมากค่ะ มาต่อกันเลยค่ะเป็น รักต้องกัด EP 3นะคะ ไปอ่านคอมเมนต์กันค่ะ ไม่ทำว่าฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนแล้วหรอคะ หรือว่ามันยังไม่อัพ ต่อเรื่องนี้เร็วๆนะ สนุกดีค่ะ สนุกมากค่ะ แอด กดไลค์ให้แล้วนะครับ ไปดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าฆาตกรใส่เนียนนะคะ ก็ลืมลบลายน้ำก็เลยพิมพ์ไปนะคะ แล้วก็คนนี้ก็พิมพ์มานะคะ ต่อไปค่ะเป็นรักต้องกัด EP ที่ 4 นะคะ ก็คอมเมนต์ว่าทำเรื่องนี้ต่อสู้ๆนะคะแอด โอเค ผู้ติดตาม 577 คนต้องขอขอบคุณทุกคนทั้ง 577 คนด้วยนะคะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆต้องดูดีๆนะคะ ว่าตอนแรกผู้ติดตามเราเท่าไหร่และตอนนี้ผู้ติดตามเราเท่าไหร่ ก็ดูดีๆกันนะคะ ว่าในคลิปนี้จะมีผู้ติดตามเพิ่มทั้งหมดกี่คน โอเคค่ะ เรามาเล่น Among Us EP ที่ 3 แบบว่าอยู่ๆก็ชนะ อันนี้พี่เราอยู่ที่บ้านคนเดียวนะคะ ก็ขออภัยเรื่องขอตัวอย่างคลิปนะคะ
ก็คือเราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง
ขอตัวอย่างนารูโตะวายหน่อยค่ะ ผมอยากให้พี่ทำมันมังงะนารูโตะวายให้หน่อย ก็แบบว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบว่านารูโตะวายคืออะไรไม่อาจทราบได้เขาบอกว่านารูโตะวายก็คือเป็นแบบว่าสาววายที่เขาจิ้นกัน มันมีอยู่ในแอปผมไม่ค่อยรู้หรอกมันเป็นภาษาอังกฤษเห็นนะครับ อ๋อก็จะไม่ทำดีไหมเพราะว่าเราไม่รู้นะว่าเป็นแอปอะไร ต่อไปค่ะเป็นคลิปนี้นะคะ ที่บอกว่าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็บอกมาค่ะ
เราเป็นคนตัดต่อเองนะคะ
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวเราจะอ่านแบบรวดเร็ว
ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงขอเรื่อง6ตื่นมาอีกทีก็มีพระเอกนอนอยู่ข้างๆนะคะ
ตื่นมาอีกทีก็มีพระเอกนอนอยู่ข้างๆ พระเอกพระรองคนนั้นฉันขอชนะกับคราวนี้ถึงที่ต้อง happy ending ค่ะ ตื่นมาอีกทีก็มีพระเอกนอนอยู่ข้างๆน่าดูทั้งสองเรื่อง
ชิงชีวิตพลิกลิขิตชะตาทำได้นานแน่นอนค่ะ
ชิงชีวิตพลิกลิขิตชะตา อยากให้อ่านโรงเรียนชายล้วน แล้วก็ตอบไปแล้วนะคะแต่เราจะไม่ให้ดู
4 กับ 5 ค่ะเลือกไม่ถูกก็คือชิงชีวิตพลิกลิขิตชะตากับอะไรนะ
พระรองคนนั้น
พระรองคนนั้นฉันขอเถิดนะ แล้วที่4กับเรื่องที่5นะคะ
ใช่ไหมมั้งนะคะ แล้วก็ชิงชีวิตพลิกลิขิตชะตาอีกค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะลองหาเพื่อนรวมกันก็ไป ต่อไปกันเลยไหมคะ
เดือนหน้า
ต่อไปเป็นเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่ 30 แล้วนะคะ
ซึ่งยอดวิวถล่มทลาย
ถล่มทลายนะคะ ต่อนะคะสุดเสียงก็เข้ามากต่อเธอนา ก็ตอบกลับว่าใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ ชอบเสียงพี่มากค่ะทำต่อนะคะสู้ๆค่ะ
คุ้มชุดร้องไห้จมูกบานเลยตลกมาก <laughs>
มาแล้วทำบ่อยๆนะคะ สู้
ๆ ต่อนะ ชอบมากค่ะ
ทำต่อตอนที่ 31 นะคะ ต่อเถอะนะคะ ขอร้องติดตามแล้ว
ชอบมากค่ะ
ข้าพเจ้าต้องการ EP 31 เร็วๆ อยากดู
ทำอีก
ทำต่อบอ
30มาแล้วว้าย
ต่อนะต่อนะอยากดูมากแถมคนพากย์ก็พากย์ดีมาก แต่ก็จะอ่านผิดบ้างแต่สู้ๆนะคะ
ต่อค่ะติดตามแล้วร้องไห้แล้วหนึ่ง
ทำต่อนะคะ ต่อนะคะ ผมอ่านในเว็บมาละ ต่อนะ โอเค เราก็ไปดูอันต่อไปกัน
มาต่อไปกันเลยคลิปนี้แบบยาวมากๆนะคะ
เพราะว่าคอมเมนต์เยอะมากจริง
มาการ์ตูนนี้ก็สนุกดีขออนุญาตอันนี้เป็นการแบบพวกมังงะลิขสิทธิ์นะคะ ขอหน้าขอดูสองตอนเลยได้ไหมสนุกมากทำอีก
คนนี้เขาบอกว่าขออนุญาตนะคะ เราอยากให้ช่วยอ่านข้อความต่อจากนี้ และเราอยากลองให้เข้าใจนะคะ ขอบคุณค่ะพวกมังงะของเว็บตูนเรารู้สึก ว่ามันจะมีลิขสิทธิ์อยู่ในตัวละครนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่คิดว่าควรใส่คำอธิบายใต้คลิป หาอ่านได้ที่ไหน ใครเป็นคนเขียน
ใครเป็นคนวาดประมาณนี้นะคะ เราขี้เกียจอ่านแล้วค่ะ กดไลค์ติดอะไร คนติดตามทำเราแล้วอ่ะช่องอีจูนะคะ ขอโทษที่มาช้า มี TikTok ไหม มา อีกแล้ว Q and ว่า
Q&A
ถามมาจะตอบให้
เดี๋ยวทุกคนคือที่เมื่อกี้นะคะเรากลัวติดลิขสิทธิ์ EP ที่ 31 ทุกคนก็เลยเห็นว่าเราแปะคำว่าเว็บตูนแล้วก็จะเขียนชื่อผู้เขียนนะคะก็คือคุณ
อะไรคะ ไม่บอกค่ะเดี๋ยว
ไม่บอกนะเดี๋ยวไม่บอกค่ะเดี๋ยวอ่านเองนะคะโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะอาชีพในฝันคืออะไรก็อันนี้ไม่ต้องอ่านเนาะก็ไปดูคลิป Q&A ได้เลย มาค่ะเป็นคลิปที่เราตอบคำถาม Q&A นะคะโอเค เรามาดูกันดีกว่านะคะ ก็คือเขาถามว่าเราชอบสีอะไรจะมาตอบให้เลยนะคะ ชอบสีอะไรคะเอาของเพชรก่อน
ไม่เอาค่ะ ไม่ตอบค่ะ
ไม่ตอบเหรอ
เราบอกไปแล้วค่ะในนี้
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำ Q&A EP 2คราวหน้า
เดี๋ยวค่อยทำ EP 2 คราวหน้านะคะ ก็มีคำถามก็ถามในคลิปนี้แล้วก็จะลองเอาคลิปอื่นมาด้วย แล้วพี่จะทำตอนที่
ตอนใหม่
ตอน
ที่ 31ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าเรา
พอรู้ภาษา
พอรู้ภาษาลาว
ภาษาลาวใช่เพราะว่าพี่ตุ๊กเคยเขียนให้ดูนะคะ
เพราะว่าคือพี่แฟนของพี่ชายเราเป็นคนลาว
เก่งปะล่ะ
โอเคนะคะ ก็คือระบายสีก็คือวันว่างๆนะคะ ก็คืออีกคนเดียวผู้ติดตามเธอก็ 300 แล้วจะบอกเราได้ยังว่า TikTok ชื่ออะไรนะคะ เมื่อ 3 วันที่ผ่านมา yes <laughs> พี่ครับทำมังงะอนิเมะแต่พิฆาตอสูรได้ไหมครับ เราจะทำแบบว่าเป็นรูปแต่พิฆาตอสูรน่ารักน่ารักหน่อย
เขาทำน่ารักน่ารักค่ะน้องพลอยเขาทำแบบผีเลยค่ะ
นะคะ ก็อาจจะภาพไม่ดีหน่อยเพราะว่าแบบว่าดัดเสียงไม่ได้ไงเป็นผู้หญิงนะแบบว่าเป็นสายน่ารักนิดนึง
โอ้ยคลิปยาวนานเพราะคุย
ต่อไปคลิปเปิด TikTok ค่ะ ก็จะ
รวดเร็วเลยนะ
คอมเมนต์ว่ามาแล้วค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะเป็นรักต้องกัด EP ที่ 6 ค่ะ สนุกมากค่ะทำเรื่องนี้ต่อสู้ๆนะคะค่ะ โอเค เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันเลยค่ะ
สองมาค่ะทุกคน200 คน ที่กดไลค์นะคะ การตอบรับดีมากค่ะ มาอ่านคอมเมนต์กัน โอ้โห32เห็นไหมเนี่ย คิดไว้ว่าแล้วว่าคนแรกที่เป็นคนเห็นก็คือเซนแน่นอนไอ้นี่มันร้าย ขออภัยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ลงรักต้องกัด
เพราะว่าฝนตกหนักฟ้าร้อง
เยี่ยมเยี่ยมอยากได้ซีซั่น2ไวๆอ่ะกำลังดูเพลินๆเลย
Oh my god ชอบเรื่องนี้มากค่ะ สนุกตลก ตอนหน้าอายก็มีตอนร้องไห้ก็มีขอต่อไวๆนะคะ ผู้ติดตามใหม่งับมีเสียงคนอื่นเขาแทรกด้วย
ถ้ามีตอนใหม่มาช่วยทำต่อ ต่อไปให้หน่อยได้ไหมคะ หนูชอบมากเลยนะคะพี่
อยากให้มีซีซั่น2ไว
ซีซั่น2มาเมื่อไหร่อะอยากดูต่อลุ้นมาก
ๆอยากดูอีก ถ้าซีซั่น2มาแล้วรีบทำเลยนะฮะ ผมอยากดูอีกอ่ะ
ชอบมากค่ะ มันดีมากค่ะทำอีกนะ ซีซั่น2จะมาเมื่อไหร่อยากดูแล้ว ซีซั่น2มาเมื่อไหร่มาเร็วๆนะ
ซีซั่น2มาเมื่อไหร่คะ หนูอยากรู้ พี่สลับเซนเท่ากับซีน ซีนเท่ากับเซน <laughs>
ไม่ใช่ค่ะเราพูดซีนแต่ว่าเสียงมันออกเป็นเซนค่ะ ซีซั่น2น่าจะมาวันที่
น่าจะมาวันที่ 30ถึง31 เดือนพฤศจิกาแต่ไม่รู้ว่าน้องคนนี้เขารู้จริงหรือเปล่า
เมื่อไหร่ซีซั่น2จะมา ต่อชุนกับซีนเชียร์คู่นี้
ตอนจบ
ขา
ค้างใจมาก ให้มาเร็วๆ ต้องหาอ่านในเว็บของดีงับ
จบไปแบบละครไทย
มาแล้ว
เย้
ใกล้สอบกลางภาคค่ะ ก็สอบให้ได้นะคะ ก็คือแบบว่า
เราสอบไปแล้ว
เราสอบไปแล้วสอบไปภาคด้วย ที่แบบว่า
ฮัลโหลซีนนายมีคนรู้แล้ว สนุกมาก สนุกอะไรมากครับ แต่เสียงมันเว้นวรรคหน่อย
จะบ้าตายเมื่อไหร่ EP 2จะมา
ต่อต่อต่อนะ very good
เย่พี่ผมเพิ่งอ่านเอง <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ
ว่างมากเดอะซีรีส์ไม่ว่างค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ช่องมังงะเกมเมอร์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายคลิปมาเป็น
โอ้โหกี่นาที
กำลังจะ15 นาที แล้วคลิปนี้เรามีคำถามเนี่ยก็คือ ตั้งแต่เราเริ่มคลิปมาจนถึง 15 นาทีนี้ เรามีผู้ติดตามเพิ่มกี่คน
ใครตอบถูกเราจะ
กดใจให้
กดใจนะคะ
บายค่ะ